L หนึ่ง แปด คำศัพท์สอง เอง บ้าน เปียง กลับ เองเปียง กลับบ้าน อดูดู เหมือนกัน ด้วยกัน อสาว หอพัก ยีซา แฟน คอ เรียก ลา มา ตัว ไป นักมะ ทีหลัง ด้วย พบ อาม่า พี่สาว เวนดา พนักงาน อเตะ ใหม่ คำสรรพนาม โด คำแสดงพหูพจน์ ไท นั่ง งีมะ น้องสาว มองเล น้องชาย บโล อย่างไร บา อะไร เล ด้วย แน่แน่ นิดหน่อย เปียว พูด ตะ รู้ ทำเป็น